RRQ Athena เดิน4มาแบบนี้อัลฟาเซเว่นรออยู่ด้านบนและเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบกว่าแล้วโดนสวนขึ้นมาจาก D2E ฮะอูซี่ เฮ้ย เปิดประตูไปหาทักทายเพื่อนเก่าหน่อย
แล้วเข้ามาจังหวะนี้วิทูเคครับน็อก D2E ได้ครับแล้ววิทูเคน็อกเบียร์11ครับ
นี่คือคะแนน 3 เกมที่ผ่านมาของรอบ Super Weekend ในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ตอนนี้นะครับไทยแลนด์นะครับ PW88 นะครับอยู่อันดับ 5 ทีม Secret Jin อยู่อันดับ 8 RRQ Athena Thailand ครับอยู่อันดับ 11 นะครับแล้วต่อไปนะครับเป็นเกมที่ 4 นะครับ หรือเรียกว่าเกมที่ 19 ของทั้งหมดนะครับ มันจะจบอย่างไร ไทยจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ แต่ขอบอกเลยนะครับ ไทยนะครับติด top 3 นะครับ แล้วก็ทีม BTR นะครับบิเกตอนนะครับ แบบว่าเขาเล่นแบบเก็บทุกแต้มจริงๆครับ แต่มันจะจบอย่างไรไปชมกันเลยครับ
วงกำลังจะอัปเดตอีกไม่กี่วินาทีนี้แหละครับ
หลายคนก็พิมพ์มาอีกครั้งนึงครับว่าทีมซีเคมาเลเซียไม่ได้มาเลยครับมีหลายคนตอบว่าอยู่อีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
คือนี่คือ Super Weekend นะฮะสัปดาห์ที่2นะครับ16ทีมไม่มีกลุ่มนะฮะ
<laughs> เฮ้ยวงเด้งขึ้น
แล้ววงเด้งอย่างนี้ซ้ายบนไหมพี่อาร์ตมีสิทธิ์แล้วนะ
มีสิทธิ์เยอะแล้วครับ
แล้วดูครับ24กับ8คือลายเดิมเหมือนเดิม RRQ Athena กับโนวาครับ
ใช่ครับ
เล่นยากครับ RRQ Athena เกมนี้ แล้วดูฟุตบอลลิสต์22นี่สวยๆเลยนะ เช่นอย่าง21 XCQ เพราะมันเป็น
ใช่
high ground พี่อาร์ต
อืม
แต่ว่าอย่านิ่งนอนใจไปเพราะหมายเลข9จากประเทศไทยของเราเข้าสวยฮะ ลายของเขาฟรีฮะผมบอกก่อนเลย
เฉียบเฉียบนะ power 88 ครับ แต่ปรากฏว่ามันมีคนมา กระซวกไส้พวกเขา แล้วดูฮะ โลวาซินไปเก็บคิวไซร่าออกจากเกมไปครับ จะเอายังไงดีครับแบบนี้ และเรียบร้อยฮะเซริมครับ headshot ไปโดยทางด้านของโซเคครับ RRQ Athena เดิน 4 มาแบบนี้อัลฟาเซเว่นรออยู่ด้านบนและเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบกว่า แล้วโดนสวนขึ้นมาจาก D2E ฮะอูซี่
เอาละครับล่างมาจากนี้ครับ G9 ลูดมายังไงต่อตรงนี้อัลฟาเซเว่นกับ RRQ Athena G9 นอนมาเก็บเอาเซนาเท็กซ่าออกจากเกมไปแล้วเขาเนียนอยู่ในบ้านตรงนี้ครับ
อ้าวแล้ว
G9 วิทู 2K ปาไฟไปก่อนแล้วปิดประตูก่อนแล้วสวากินระเบิดน็อก G9 เข้าหน้าไป G9 โดนไฟต่อเนื่องมา G9 คานบอกเฮ้ยเพื่อนใจเย็นไฟลุกอยู่แล้วสวากินออกมาปาระเบิดอีกลูกหนึ่ง เอาเลยครับปะทะกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่ายังไงต่อครับแล้วไอ้ตรงนี้ไปน็อกโซเลของดีเอเหมือนกันแล้วเบียร์11พยายามจะ first aid มาแล้วไอ้ไปเก็บโซเลจากเกมได้อีกด้านหนึ่ง D2E ปา smoke ดันด้านหน้าไปก่อน D2E ปา smoke ปิดซ้ายไปด้วยแล้ว D2E เดินมากับอูซี่
ท่านผู้ชมครับแบบนี้ ยังไงครับแล้วเรียบร้อยฮะไคโอสกี้ไปน็อกใส่คูบอยได้แล้วคูบอยโดนเก็บจากเกมทันทีจากไคโอสกี้ครับดักฆ่าไป
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้สวากินรอจังหวะ
ดูครับท่านผู้ชมครับวิทูดูเคครับอัลฟาเซเว่นถึงก็ต้องถอยนะ
เฮ้ยเขาหนีเฉยเลยครับ SQS เจ้านี้ไปเก็บคาชอสกี้ออกจากเกมไปแล้วครับแล้ว G9 เพื่อนนี่ชุบขึ้นมาแล้วนะครับแล้วพยายามจะ ดึงจังหวะไว้อยู่เบียร์11ครับโถมระเบิดเข้าบ้านไปก่อน
เฮ้ยวงเด้งลงครับพี่อู
เฮ้ย
โอ้โห
แสบอะไรอย่างนั้น
แบบนี้ดูไม่ออกนะครับว่าจะจบลงมาอีกหรือเปล่า
หมายเลข9 power บอกเอาอีกแล้วเหรอวะเพื่อน
อีกแล้วนะฮะตรงนี้
เมื่อวานนี้เขาก็มาลายนี้แล้วก็เด้งลงมาข้างล่างนะ
ใช่ครับ
เฟรมบอยซิเคจินอยู่ไหนพี่
ซ้ายมือฮะ
เฮ้ยมาได้มาได้ซิเคจินมาแล้วมาแล้วใช่ครับแล้วคูณ3ตรงนี้เฟรมบอย
10 นาฬิกาเมื่อกี้ของวง
high ground ด้านบนครับเฟรมบอยเห็นอยู่
เอาครับเฟรมบอยครับโอ้โหแบบนี้ high ground เขาได้เปรียบที่สุดแล้วครับเขาจะเก็บทั้งสองนี้หรือเปล่าครับ มาดูกันต่อไปก่อนครับเบียร์11 V2K ครับ V2K with U2K แหม
นำบน high ground ครับเฟรมบอย
เฟรมบอยครับจาก Execute พี่แกอยู่คนเดียวนะไม่ได้มีใครช่วยแกยิง cross เลยแล้วเรียบร้อยฮะ
ใช่
2K ไปน้องใส่ซัก้ซี่
เอ ยเอาดีครับทีมสเก็ตจินจะปะทะกับเบเกตอนเลดเอเลียนหรือเปล่าครับ เฟรมบอยก็ยังเป็น high ground แล้วคูณ3ดูเห็นหมดนะฮะตรงนี้ครับ
ถูกต้องเลยครับ
หน้าห่วงอัลฟาเซเว่นกับอาคิวเทน่านะครับเพราะ high ground บนหัวพวกเขามีนะครับ แล้วดูครับเบียร์11
คือไปต่อลำบากครับเพราะว่ามันโดนกักๆกันอยู่กับอัลฟาเซเว่น
ใช่ครับ นี่ <coughs> นี่รอจังหวะนะครับ
อุ้ยแล้ว พยายามจะปาระเบิดเช็คหลังบ้านแต่เหมือนจะมีคนฉีกออกกว้างให้กับ G9 ครับ D2E กลับมาหาพี่ก่อนฮะตรงนี้
ใช่ครับแล้วอัลฟาเซเว่นนี่เขานิ่งนิ่งเงียบเลยนะพี่อันนะ
นิ่งเลยครับ
จีนายจะทำยังไงครับ
ก็ด้วยความที่ตรงนี้มันยังอยู่ได้แหละฮะ อัลฟาเซเว่นก็คงยังไม่อยากที่จะรีบร้อนอะไรครับพยายามจะฟังเสียงเก็บข้อมูลแล้วก็รอ ส่วนกลับทีเดียวฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยอยู่ในวงอยู่แล้วครับ
โอ้โห แล้วดูจีนายครับว่าไงแล้วสวากินคือตรงนี้เนี่ยอัลฟาเซเว่นเขาก็ไม่อยากปะทะ
ใช่ฮะใช่
เพราะอย่างที่พี่อาร์ตพูดคือมันอยู่ในวงนะตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า RQ พยายามจะ ลุกลี้ลุกลนในการจะเก็บไฟใส่อัลฟาเซเว่นนะฮะ
พยายามจะงัด แล้วถ้าดีไม่ดีนะฮะโดนข้างบนน็อกอีกนะครับผม
คือบ้านนี้ที่อยู่เฉยๆล้อมแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะพี่อาร์ตนะหมายถึงถ้าแบ่งกันดีๆเนี่ยอยู่ในวงได้แล้วจะล้อมบ้านแล้วบ้านเจาะไม่ได้
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับ แล้ว 2K ครับเหมือนจะขับรถเข้าวงหรือเปล่าแล้วเลตัวนี้เฮจอดซีโอออกจากเกมไปแล้วครับคอสมอสวิวดูอยู่
ซีเครตจริงกำลังจะรับมือกับบิกเกตอนแบบเต็มๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะยังไงบิกเกตอนต้องเข้าลายนี้นะ แต่พอซีเครตไปเปิดน็อกใส่เขาก่อนเขาก็เลยต้องระวังมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย เปิดประตูไปหาทักทายเพื่อนเก่าหน่อย
แล้วเข้ามาจังหวะนี้วิดูเคครับน็อก D2E ได้ครับแล้ววิดูเคน็อกเบียร์11ครับ แล้วเดินเข้ามาจังหวะนี้อัลฟาเซเว่นเขาตั้งรับอยู่เฉยสวากินน็อกเออร์นี่07เป็น triple knock ครับแล้วรอจังหวะนี้เฮดช็อต
งามไส้
D2E ไปแล้วรอก็เก็บเออร์นี่07ออกแล้วจีนายจังหวะนี้มาเก็บสวากินไปได้แล้วจีนายอยู่ริมประตูแล้วจังหวะนี้ราอึมไปน็อกโรนินอีกด้านหนึ่งแล้วรอไปเก็บเป็นเซเว่นออกจากเกมไปจีนายวิ่งวนอยู่นอกบ้านคาริโยไปน็อกดันเต้อีกด้านหนึ่งจีนายกระโดดมาเก็บไปได้จังหวะนี้ครับจีนายยังช่วยคิวเทน่าไว้ได้อยู่ครับ
เอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับจะขาดใจฮะ G9 บอกโอ้โหแฮปบ้าฮะตรงนี้ท่านผู้ชมและ G9 ครับ เก็บทางด้านของ Alpha 7 จบไปแล้วตรงนี้และเช่นเดียวกันฮะคลาสดิจิตอลแอตแลนติกจบไปแล้ววงเป็นของพวกเขานะท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่แลกกันไปเนี่ยนะฮะ โอ้โหเสียหายเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังดีฮะที่ยังอยู่ได้ครับมาดูฮะแอ็กเซอร์ครับปาระเบิดน็อกใส่เรเวสไปของกอเซนครับ แล้วเฟรมบอยยังอยู่ยังค้ำหัว RQ อยู่นะครับ G9 ที่อยู่เมื่อกี้นี้ครับ ดูฮะแอ็กเซอร์ครับ headshot เก็บเรเวสไปออกจากเกมไปแล้วตอนนี้แล้วดูด้านบนครับนี่คือแก๊งด้านบนที่อยู่ด้านบนมาแล้วพาราบอยครับไปน็อกใส่ลูฟาได้ของบูบี
โอ้โห
แม่
พาวเวอร์พาราบอยตอนนี้ headshot ลูฟาจากเกมไปแล้วโซเคครับไปน็อกคิวิโอลำบากครับพาวเวอร์ภาพเมื่อวานเลยพี่อาร์ต
ภาพเมื่อวานเลยฮะสู้ลำบากครับ
คือมันพอวงมันเด้งลงอ่ะพาวเวอร์ก็ต้องลงแล้วพอลงมามันเนี่ย
มันก็เหนื่อยแหละครับ
กอไผ่โดนเกี่ยวจากเกมฮะ แล้วดูครับกิวี่ก็โดนเกี่ยวจากเกมไปจากคิวสวิตเหมือนกันครับแล้วโทรคิดจังหวะนี้ครับโดน headshot จากดันเต้ไปครับ แล้วโดนยิงสวนมาโซเคต้องหลบก่อนฟุตบอลลิสครับยังคงได้แต้ม kill แล้วเหลือ4คนนะพี่อาร์นะแล้วคาริโยจะโดนระเบิดน็อกจากเอสคิวจากบูบีครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นทีมซีเคทยัดบ้าน G9 ฮะ
ใช่นะ
e-sport ซ้อนเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้จุดแวบๆเมื่อกี้
ซีเคตจินใช่ไหม
ซีเคทใช่ฮะซีเคทจินฮะ
แต่ตรงนี้ครับลุด
แต่เหมือนจะอยู่คนละหลังอยู่ตอนนี้
อุ้ยแล้วไฮสกิว่าไง
เรียบร้อยฮะ SQX ครับโดนน็อกไปจากเฟเดอรัลและซูคูครับไป headshot น็อกดันเต้และพาราบอยไปน็อกใส่เรจิครับของบูบีและ G9 โดนเก็บจากเกมจากครอสมอสอย่างที่บอก
เรียบร้อยครับอาคิโอเทน่าครับจบอันดับ14ไปครับแล้วจังหวะนี้ไอโตจังวนอยู่แล้วเรียบร้อยครับเฟสครับไปน็อกโซเคแล้วไอโตจังน็อกทางโกลเด้นได้ครับแต่สุดท้ายโดน trade มาพาราบอยไปเก็บไลจิได้ครับและไปแล้วครับบูบีฮะออก13พี่อาร์ตและคาริโยจังหวะนี้เก็บไอโตจังตัวสุดท้ายมาสกูไปแล้วซูเทไปเก็บไฮสกิน็อกไปซักซี่ไปน็อกลอตดินี่ครับของโคนิน่าพาวเวอร์
เรียบร้อยดีฮะลักษณะนี้ครับจะดูครับกอนโซ่ครับกับแบล็กไวท์ และไกลๆในบิเกตรอนเลดเอเลียนครับ จะเดินยังไงถึงได้มาถึงตรงนี้ได้วะเนี่ยเฮ้ยบิเกตรอนนะตรงนี้ ล้อมาแล้วเข้าขมับข้างไปเมื่อกี้ฮะซักซี่ฮะโดนเกงโซ่น็อกไปเอาแล้วครับซิเครตจินยังคงรังควานอยู่และจิมมี่ครับไปน็อกใส่กอนโซ่ได้เหมือนกันและพาราบอยครับไปน็อกทางด้านของโกลเด้นได้ของรูปอีสปอร์ต มาครับแบบนี้แหละแอ็กเซอร์ครับโคลิน่าพาวเวอร์
แล้ววิ่งก่อนแล้วตรงนี้ครับแล้วดูฮะนาวีเจ้านี้ไปเก็บซิกนายน็อกไปครับแล้วดูซูเทเก็บไฮสกีออกจากเกมไปด้วยลักซี่ว่าไง
โอ้โห นี่นะครับแล้วดูว่าคูณ6เคาะไป M4 เคาะไปแล้วนาวีไปเก็บ
โอ้
Q69 ออกจากเกมไปให้ A1 Esport ตรงนี้แล้วซินิสเตอร์ครับไปน็อกใส่ซูคูและ A1 จบไปแล้วที่อันดับ12ฮะจากนาวีเก็บซินิสเตอร์ตัวสุดท้ายไป ดูวงสิครับท่านผู้ชมครับซีเครตจินดูสวยๆเลยครับ อยู่ในบ้านที่ G9 เพิ่งตายไปนะครับผม
ใช่ฮะ จะเป็นกลางวงใช่ไหมพี่อาร์ต
กลางวง
แล้วคิงเจ้านี้ไปน็อกทางเฟเดอรัลได้ครับแล้วเฟเดอรัลเก็บออกจากเกมจากคิงไปครับ
ครับ
แล้วเดินต่อครับลักซี่ดูครับไฟของบิกเกตอนเล่เลี่ยงกันบ้างแล้วซิเคจินอยู่บน high ground กดมาซักซี่
เฮ้ย วงเด้งลงไปหาพื้นที่ว่างฮะท่านผู้ชมตรงนี้และซูคูฮะไหลใต้วงไปตรงนี้และแบล็กไวท์ครับของคาริน่าพาวเวอร์แบล็กไวท์ในเกาะขอบน้ำอยู่ มันก็คือตรงนี้ฮะวงที่เด้งออกมาครับแบล็กไวท์นี่โดดเดี่ยวผู้เดียวได้ฮะแต่ว่าเขากระจายกันเล่นอยู่ตรงนี้ครับกับคาริน่าพาวเวอร์ที่เหลือ เขาแยกออกมาคนเดียวครับแบล็กไวท์ครับ โนวาครับ อยู่ตรงกลางระหว่างโคลิน่าพาวเวอร์1-2คนตรงนี้ครับแล้วดูฟุตบอลิส เฮ้ยแต่มาสวยเหมือนกันนะฟุตบอลิสครับ ชิด หน้าผาเข้ามาตรงนี้ครับแหม execute
ฟุตบอลลิสบอกคราวนี้งานงอกแล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังคงขยับเข้ามาได้นะครับซีเคจินครับยังคงมีพื้นที่เล่นได้สวยๆอยู่ครับต้องเอาใจช่วยซีเคจินแล้วละฮะแบบนี้
ฟุตบอลิสครับแกเล่นแบบติ่มๆก็จริงแต่แกไปได้เรื่อยๆนะ
5 คิวนะ
ห้า
ติ่มติ่มอะ
เออ
ติ่มติ่มคือ5แต้มในมือนะฮะตอนนี้แล้วไอ้เจ้านี้โดนน็อกจากซูเทไปครับแล้วโอ้โหก็อตเซนครับนาวีครับตายวงไปก็ไม่รอดแล้วครับไลซี่เจ้านี้ไปเก็บได้เหมือนกันครับลูปก็ไม่รอดเหมือนกันครับจบไปแล้วอันดับ10
เออ
9ทีม28ชีวิตครับซูเทขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วสวดมนต์แล้วซูเทจังหวะนี้มาแล้วคอสมอสไปน็อกเฟสได้แล้วเฟรมบอยตัวนี้ไปน็อกลาอุมไปแล้ว 2K เฮดจอดเฟสจะเกมไปแล้วลุดผ่าสโมมาแล้วซุกไปน็อกเก่งโซ่ได้โลวาซินว่าไงแล้วจีเซตตัวนี้ไปเทรดน็อกซุกมาเหมือนกันโฟเอ็มแล้ว 2K ตัวนี้ไปนูฮัตน็อกซูเทได้อีกครับ
เรียบร้อยจีซ่าเฮดช็อตเก็บซุกออกจากเกมไปตรงนี้แล้วไอซ์เซิร์ฟแมนโดยเพโซนกินไปเรียบร้อยตรงนี้แล้วพาราบอยโดนน็อกจากทางด้านของโรดินี่แล้วคอสมอสไปเก็บคิวซูเทออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วดูสวิตครับไปน็อกใส่รูทได้เหมือนกันครับแม่
แล้ว 2K ตัวนี้ไปเก็บเฟรมบอยน็อกไปครับแล้วคิวสวิตไปเก็บโซเคนน็อกเทร้ดกันมันละ3ทีมตรงนี้แล้วเฟรมบอยไหลตายไปแล้วเช่นเดียวกับซานซานไหลตายไปแล้วคิวสวิตเฟิร์สเอ็ดพาวเวอร์8
โอ ถูกต้อง
KS ไม่รอดครับตรงนี้
จบไปแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้วงเด้งเข้าหาโคลิน่าพาวเวอร์กับโนวาไอเควสครับ
ถูกต้องฮะ
อุ้ยแล้วไปลักซี่ไปแจมเขาเฮดช็อตใส่โดนี่ไปแล้วเกงโซ่ตายวงไปเช่นเดียวกับรุทครับตรงนี้จะตายวงไปเหมือนกัน
แล้วตรงนี้ทีมซีเคจินของเราคอสมอสคูณ3ลากมาเอ็กซ์คิวตายไปแล้วนะครับแล้วที่นี่โดนเก็บจากเกมไปและไอซี่ก็ตายวงไปซุสตามไปติดๆเหมือนกันเอ็กเซอร์สเปรย์มาใส่จิมมี่ยังฮะยังไม่โดนแบ็คไว้
โอ้ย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 
แบ็คไว้ด้านหน้ามาเลนดอทแบริวลูดมาเนี่ยน็อกกลางถนนครับซักซี่ไปแล้วที่นี่ได้แต้มจากคิงไปโนไวเควสไปไม่รอดเหมือนกันจบไปแล้วเหมือนกันแล้ว
เรียบร้อย อ้าว
2K จุดนี้ไปเก็บจิมมี่คนสุดท้ายไปแล้วไมโครบอยโดนน็อกจาก 2K ไปลักซี่ระเบิดน็อกแบ็คไว้ไปได้เหมือนกัน
เอาละครับซูเปอร์แมนมาอีกแล้วครับตอนนี้ลักซี่5ทีมสุดท้ายอีกครั้งนึงนี่คือ top five ฮะและซีเครตจีนอยู่ในนั้นเอาเราพูดไปทางขาดคำ 2K น็อกไปจากโลวาซินครับและฟุตบอลลิสยังมาเรียบร้อยฮะโอ้โหฟุตบอลลิสครับตายวงไปจนได้ครับฟุตบอลลิสจบอันดับ5ไปครับ ดูว่าซีเครตจีนครับน็อกอยู่2คนมี7 kill คอสมอสครับ ฉีกลงมาไกลไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ชุบเพื่อนหรือเปล่านะครับคอสมอสต้อง manage ให้ดีครับต้องจัดการให้ดีแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นครับบิ๊กตอนเลดเอเลียน4คน กำลังจะกลับมาและซินเหอครับตรงนี้แม่ไปตายวงตรงนี้แล้วเป็นแบ็คไวท์ครับเป็นคิวของไรเซนไปและจีแซไหลตายไปแล้วครับ เหลือ3ทีมฮะ บิ๊กตอนฮะเหมือนจะต้องสละเรือทางด้านของไมโครบอยไปแต่พยายามจะเข้ามาให้มากที่สุดครับไมโครบอย 2K เข้ามาหาคอสมอสจะชุบทันหรือเปล่าครับวง ทันอยู่นะวงเพิ่งเด้งวงเด้งไปใกล้กับบิ๊กตอนเลดเอเลียนครับตอนนี้ แอ็กเซอร์ครับของโคลิน่าพาวเวอร์คือคนสุดท้ายแล้วเขาจะไปคูณ6ไปไลเส้นท่านผู้ชมฮะเก็บ 2K ชิวๆเลยฮะ
ใครช่วยตีมือในเส้นณบัดนาวฮะผมบอกก่อนเลยแล้วจังหวะนี้ไฟขึ้นสูงไป
โอ้ ท่านผู้ชมครับ
เอาอีกลูกหนึ่งแอ็กเซอร์ผมว่ากำลังจะบินนะผมบอกกันเลยแอ็กเซอร์อยู่ไม่ได้แล้วฮะแล้วถ้าตรงนี้ได้เนี่ยบิ๊กเกตอนเลดเอเลียน double แชมป์
โอ้ บิกเกตอนครับท่านผู้ชมครับค่อยๆเลื้อยเข้าไปเกมนี้เขาคิวไม่เยอะนะแล้วเขามาแบบยากลำบากด้วย
แล้วผมบอกก่อนนะฮะเขาเล่นฉลาดครับเขาแทบจะไม่ยุ่งกับใครพี่อาร์ตเพราะมันด้วยความลำบากไงเขาเลยไม่ยุ่งกับใครเขาไม่หาเรื่องกับใครเลยฮะ
นะ
แล้วค่อยๆขยับแล้วกลายเป็นว่าทุกคนก็ตีกันจังหวะเขาก็สอดแทรกเข้ามาแบบนี้ฮะ
แล้วคือประเด็นคือโอ้แล้วดูฮะคอสมอสบอกเฮ้ยลำบากคูณ3สเปรย์สู้แม่งเลยตรงนี้เรียบร้อยฮะลักซี่โดนน็อกไปแต่คอสมอสอยู่หลังหินนอกวงตอนนี้ไมโครบอยไปเก็บแอ็กเซลออกจากเกมไปตอนนี้ซีเครตจินอย่างแย่ที่สุดคือจบอันดับ2ฮะ
และคอสมอสปั๊มยาแล้วฮะแบบนี้ครับเอเลี่ยนบุกโลกอีกครั้งหนึ่งฮะท่านผู้ชม
ผมบอกเลยโมกมาทั้งยานะท่านผู้ชม ไปแล้วอย่างน้อยคือ4 kill ฮะกับ1แชมป์ฮะ19 แต้มอีก บวกไปอีก ท่านผู้ชมฮะบิกเกตอน ออโต้ฮะผมบอกเลย <laughs> เอาเลยครับ เขาเล่นดีจริงครับตรงนี้บิกเกตอนครับแล้วมาดู ซักซี่เดินเข้ามาขมับเข้าให้ฮะตรงนี้โอ้โหจบไปแล้วครับบิกเกตอนเลดเอเลียนนอกจากจะได้ kill เพิ่มแล้วก็ยังเป็นแชมป์เช่นเคย
ต้องชื่นชมครับบิกตอนเลเลียนครับเล่นแบบนี้ข้อผิดพลาดน้อยและพวกเขาก้าวนำต่อไปในอันดับที่1ของตารางณตอนนี้สำหรับ Super Weekend ครับ
ถูกต้องฮะ
โอ้นี่เลยครับต้องชื่นชมอย่างแท้จริงแล้วครับเล่นถูกวิธีมากๆคือต้องบอกว่าคือวงก็ไม่ใช่วงเขา
ใช่
มาก็มาแบบถูกวิธีอยู่4คนรวมตัวตลอดเวลาค่อยๆเข้าปล่อยคนอื่นยิงกันไปแล้วหาจังหวะที่สอดแทรกเข้ามาได้ตลอด
ครับ ครับผม
นะครับผมไม่ต้องไปร้อนรนหาคิวอะไรฮะ4คิว แต่ว่าที่ 1
พอแล้วแชมป์ คือจังหวะเขาเข้ามาตอนแรกเขาข้ามสะพานมาเขาเจอซีเครตจินน็อกปุ๊บเขาหยุดทุกอย่างเลยนะ
ผมพูดตรงนี้นะหลายๆคนในช่องแชทชอบบอกไปก็ตอนเลเลียน fight โหด fight ไหมฮะไม่ fight เลย
ไม่ได้ fight เลยนะ
มันอยู่ที่วิธีครับมันอยู่ที่วิธีคือวงก็ไม่ใช่วงเขาจะไป
ใช่
fight ใครฮะ
ครับ
แล้วต้อง fight เนี่ยต้องเลือก fight ด้วยมองกลับมาที่ RRQ Athena กลางวงต้อง fight ไหมฮะ fight เลยครับสะใจออกเกมครับ
มงเข้าไปนะฮะ
ทั้งที่บ้านนั้นเนี่ยถ้าล้อมอยู่เฉยๆจบแล้วครับ
ได้เปรียบ
ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เรากับเขาเล่นแตกต่างกันครับคือจังหวะในการเล่นส่วนเมื่อสักครู่นี้
นะฮะ
power เหมือนกัน
ครับ
ซื้อใจมาที่ฮาตินเหมือนเมื่อวานวงเด้งล่างเรียบร้อยฮะ วิ่งเนี่ยโดนไฮกาวยิงหมดเลย
มันมีแต่ที่โล่งนะ
ใช่ครับ
จากฮาตินวิ่งขึ้นตัวภูเขาตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ที่โล่งครับ
แล้วก็ผมว่าภาพเดียวกับเมื่อวานเลยเพราะว่า power ก็อึดอัดใจเหมือนกันกับวงที่เด้งลงมาเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซีเคจินครับมาสวยคือต้องออกมาเข้าทางด้านซ้ายเขาก็มาลำบากซีเคจินมาจากด้านล่างเลยนะครับแต่เขามาลายซ้ายสุดท้ายเข้ามาได้แล้วก็ลากมาจบที่2 ถือว่าเอาตัวรอดเข้ามาได้ดีสำหรับซีเคจินครับ
สวยนะสวยสวย ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่แหละครับต้องบอกว่าซันฮอกครับวงมันเป็นแบบไหนทีมที่อยู่ตรงนั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์และเป็นตอนเลเลียนทำได้ดีเล่นถูกวิธีครับต้องชื่นชมเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเหลือการโดดอีกหนึ่งรอบครับนั่นก็คืออีรังเกลเดี๋ยวเราเบรกสักครู่ไปดูการวิเคราะห์กับพี่บอมแล้วกลับมาดูการโดดรอบสุดท้ายกันครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาดูคะแนนรวมทั้งหมด 4 เกมของ week ที่ 2 นะครับ อันนี้คะแนนรวมแค่ 4 เกมของ week ที่ 2 นะครับ ทีม Secret Jin Thailand นะครับ นี่ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 นะครับ Power 88 นะครับ อยู่อันดับที่ 7 ส่วน RRQ Athena อยู่อันดับที่ 11 เหมือนเดิมครับ แล้วส่วนแต้มรวมนะครับ ทั้งหมด 19 เกมครับ ยังไม่มีมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ